มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โปรดเกล้าพระราชทานยศร้อยตรีหญิง ร้อยเอกหญิง แก่พลอาสาสมัครหญิง 3 นาย เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2567 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ ฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตร มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2567 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศข้าราชการฝ่ายพระองค์ ทหารชั้นสัญญาบัตรมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานยศแก่ข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตร อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 15 ของรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 ประกอบมาตรา 4 และมาตรา 9 แห่งพระราชบัญญัติ ระเบียบบริหารราชการในพระองค์ พศ 2560 มาตรา 10 และมาตรา 13 และมาตรา 15 แห่งพระราชกฤษฎีกาจัดระเบียบ และการบริหารบุคคลของราชการในพระองค์ พศ 2560 และมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติยศทหารพุทธศักราช 2474 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตรจำนวน 3 นายดังนี้ 1. พลอาสาสมัครหญิงวันวิสา ใจจันติบเป็นร้อยเอกหญิง 2. พลอากาศสมัครหญิง สิยามน เฉิดเจิม เป็นร้อยตรีหญิง 3. พลอาสาสมัครหญิง เจนจิรา ปัตตา เป็นร้อยตรีหญิง ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ประกาศณวันที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 เป็นปีที่ 9 ในรัชกาลปัจจุบัน ขอขอบคุณราชกิจจานุเบกษาและขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ